เลยหยุดเลย อ๋อ up to you มันยิงพวกเองใช่ไหม
ใช่ครับ
โถยิงไป
ถอยถอยถอยออกไปถอยออกไป
ครับครับครับ
ถอยไปก่อนผมจะได้ทับมั่วแก๊งเอาไป
ไอ้ตำรวจ
แก๊งอะไรมันยิงพวกเองแก๊งอะไรมันยิงพวกเอง
เนี่ยนะครับ
นะครับในรถครับ
โอเคอันนี้แน่นะมีหลักฐานเปล่า
โอ้โห
หยุดเลยหยุดเลย
คนในงานแต่งรู้หมดครับ
เฮ้ยหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย
มีระบบไฟฟ้าสองคันจอดอยู่ที่ระวัง คนขับรถถัง
ถอยหน่อยน้องไปเปลี่ยนรถว่าผมมา
มันวิ่งเข้าไปในซอยคุณตำรวจฮัลโหล
ใช่ใช่ว่าเรื่องรถว่ะกลับปั๊บตามรถกลางครับ
หรือว่ามันรวมกันหลายแก๊งแล้วเกิน8 คนไหมอ่ะเห็นบนหลังคามีระบบไฟฟ้าด้วย
ใช่หลังคาที่ยิงผมกับเกสนี่คือโดน3 คนเลยนะ
มันมีหลายตึกมากระวัง
ก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ เหนื่อย เอาเลย
ว่าส่งเลยก็ดีนะครับดีกว่าเราไปรอจนกว่ามันจะมายิงหรือเราตายขึ้นมาเสียเวลาเลย
ใช่ส่งไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ของพี่ได้มีคลิปชัดเลยใช่ไหมที่ว่าเห็น